ที่เขากำลังจะทำต่อไปนี้คืออะไรนะคะสามใบนี้ที่ออกมานะไพ่เมขลากลามาสูรค่ะ พระอรุณเทพบุตรแล้วก็เทพพระพฤหัสบดีนะคะ ในส่วนของคำถามนี้สิ่งที่เขาจะทำต่อไปคือคุณเห็นไหมเทพพระพฤหัสบดีปรากฏขึ้นแปลว่ามันน่าจะเกิดการตื่นรู้ละในฟากของเขานะ เขาน่าจะตื่นรู้แล้วถ้าในอดีตคนคนนี้เป็นคนที่ถืออีโก้ไม่ยอมก้มหัวไม่ยอมอะไรเลยเวลานี้เขาน่าจะตื่นรู้แล้วเพราะว่าไพ่เทพพระพฤหัสบดีนี่เป็นไพ่ครูบาอาจารย์นะเพราะฉะนั้นเกิดการตื่นรู้มีการสอดส่องกันเกิดขึ้นเห็นมากระดานชนวนเปรียบเสมือนแท็บเล็ต มีการสอดส่องกันเกิดขึ้นนะคะคุณอาจจะห่างกันไปแล้วกับความสัมพันธ์นี้แอบคิดถึงคนทางไกลนะแล้วก็มีความรู้สึกเหมือนกับว่า เขาอยากจะกลับมาในความสัมพันธ์กับคุณอีกครั้งอยากกลับมาสานสัมพันธ์กับคุณอยากมาขอโทษอยากมาขอคืนดีแต่ทั้งนี้ตอนนี้เขาต้องไปเคลียร์ตัดจบกับปัญหาเดิมๆคาราคาซังก่อนหรือเป็นคนเก่าๆที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่มันเป็นความสัมพันธ์ที่เขายังอาจจะมีอยู่ตรงนี้และยังไม่ได้หลุดพ้นและอาจจะดึงคุณเข้ามาในความสัมพันธ์อะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นทิศทางคือเวลานี้ตัวของเขา เขา take action ด้วยการที่เขาไปเคลียร์เรื่องคาราคาซังทั้งหมดปัญหากับความสัมพันธ์คนเก่าๆที่อาจจบไปแล้วแต่ยังแกะกันออกไม่ได้ปัญหาหนี้สินปัญหาที่พวกเขายังผูกกันอยู่และมัดกันไม่ออกเขาต้องการที่จะหลุดสะบั้นจากตรงนี้เพื่อที่จะกลับมาในทิศทางของคุณและกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณค่ะ